คุณวิทย์มาเร็วเนี่ย ตอนนี้แฟนคลับเขารอแล้วเร็ว มาอัดคลิปกันก่อน อุ้ยทำไรอ่ะ แต่ทำไมจมูกสากจังอะเดี๋ยวจับเลยดิ เฮ้ยหนวดก็โกนแล้วแต่อะไรเนี่ย วายสิวเสี้ยนเต็มเลยอ่ะ สากเต็มเลย ไอ เอาละค่ะ ตอนนี้เนี่ยแพมกับคุณวิทย์นะคะ ก็มาอัดคลิปกัน เพราะว่าหลายคนเนี่ยถามว่าแบบ เฮ้ยพี่แพมใช้อะไรบำรุงผิวใช้อะไรเช็ดหน้าแต่งหน้าแน่นแต่งหน้าจัดขนาดนี้นะคะ หลังจากที่แพมได้รีวิวตัวนี้ไปนะคะ ก็คือเป็นตัวเช็ดล้างเครื่องสำอาง มีน้องๆก็สนใจกันมาเยอะแล้วก็ถามกันมาเยอะนะคะ ทางบริษัท Skinplants เนี่ย ไปเห็นคลิปเรามา เฮ้ยฉันภูมิใจนิดนึง ภูมิใจเรื่องอะไรรู้ปะ
เรื่อง
อวดผัวได้ดี
ขอบคุณมากครับ
<laughs> อวดผัวแล้วได้ดีก็เลยแบบว่าส่งผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาให้ ก็เป็นแบบว่าผลิตภัณฑ์เนี่ย cleansing water
ครับ
ที่แบบว่าใช้เช็ดเครื่องสำอางได้เช่นเดียวกันเหมาะอะไรเหมาะกับสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย ผิวแบบว่าไม่เรียบมีรูขุมขนกว้าง มีสิวมีอะไรสิวเสี้ยนเหมือนเธออย่างเงี้ย ฉันเลยนึกถึงว่าแพมใช้มาแล้วประมาณ2สัปดาห์มันก็โอเคนะมันเลิศนะ
แล้วผู้ชายใช้ได้เหรอ
ได้เก้งกวางบาทนีผู้ชายอะไรใช้ได้หมดเลย เมื่อกี้เธอหอมฉันเนี่ยฉันรู้สึกดีรู้สึกภูมิใจแต่รู้สึกสากหน้ามาก
ครับ
ก็คือคุณวิทย์เนี่ยหน้าแบบว่าไม่ได้บำรุงไม่ได้อะไรเลยนะคะ หน้าแบบว่า โอ้แม่เจ้าผู้ชายไม่ชอบบำรุงไม่ชอบทำอะไรเลย แพมก็เลยคิดว่าเนี่ยตัวนี้เนี่ยใช้เช็ดหน้าได้ นะคะเช็ดเครื่องสำอางได้นะคะ
ครับ
แพมก็เวลาแพมใช้แพมก็จะใช้ตัวนี้ก่อน แล้วพอเสร็จปุ๊บก็มาใช้ตัวนี้ต่อทีหลัง เพราะว่าอะไร เพราะว่าแบบแพมแต่งหน้าจัดก็ต้องใช้ตัวนี้ก่อนนะคะของ Skinplants เนี่ยกล่องมันก็จะเป็นเงี้ย
อืม แต่ผู้ชายไม่ต้องใช้ตัวนี้ก่อน
ก็ใช้ได้เหมือนกันใช้มาร์กหน้าแต่ว่าไม่ต้องทำความสะอาด
อืม
แต่ตัวนี้จะทำความสะอาดล้ำลึกกว่ามันช่วยอะไรกำจัดสิวเสี้ยนได้เพราะว่าเนี่ยจมูกแพมเนียนมากพอหน้าใสหน้าสวยปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันโอเคคุณเข้ากล้องนิดนึง
แน่จริงล้างหน้าสิบอกว่าหน้าตัวเองเนียนมาก
อ่ะล้างแล้วไงอ่ะคุณลองดูใกล้ๆอ่ะคุณวิทย์เข้าไปใกล้ๆด้วย
อ่ะ
อ่ะลองดูหน้าใกล้ๆโอเคไหมคะดูดิจมูกคุณวิทย์หน้าแพมเนียนมากแล้วก็คุณวิทย์เนี่ยสากมากดูนะคะ อุ้ย <laughs> อันนี้คือการสาธิตไม่ตกใจหน่อยเหรอ
อืม เมื่อกี้เอา
<laughs> เอาล่ะก็คือแบบว่าพอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอันนี้เนี่ยมันใช้ทำความสะอาดเครื่องสำอางได้ด้วยนะคะ
อืม
แล้วเราก็จะมาทดสอบกับคุณวิทย์ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีรอยจูบอยู่นะคะนี่คือเครื่องสำอางที่เช็ดบางทีเนี่ยลิปสติกเนี่ยติดทนติดนานเช็ดไม่ออกกันน้ำด้วย
เวอร์ลิปสติกที่ไหนจะเช็ดไม่ออก
ก็แบบว่านี่ไงฝังอยู่ในปากแล้วยิ่งทำให้ปากคล้ำเพราะอะไรเขาก็จะทักทายว่าเธอสูบบุหรี่มาหรออะไรอย่างงี้
อืม
แพมก็เลยจะแบบว่ามาทดลองกับหน้าคุณวิทย์โดยการเช็ดนะคะ
ครับ
นี่เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยผู้ชายใช้ได้ทุกคนใช้ได้เพราะอะไรเพราะว่ามันจะช่วยเนี่ย ลบเครื่องสำอางและลด สิวอุดตันสิวเสี้ยนก็จะค่อยๆหลุดออกมานะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยของคุณวิทย์เนี่ยจะแห้ง นะคะ เช็ดเนี่ยเช็ดได้ทุกวันเช็ดได้บ่อยๆ
ต้องถอดแว่นไหม
นะคะ ไม่ต้องก็ได้ค่ะแพมชอบผู้ชายใส่แว่น เพราะแพมไม่ชอบลุ้นว่าจะสั้นหรือยาว
จ้ะ
<laughs> เนี่ยนะคะเช็ดอย่างเงี้ยบริเวณช่วงเนี้ย ไอ้หน้าที่แห้งๆอยู่เนี่ยก็จะช่วยชุ่มชื้นด้วย แล้วก็แบบว่าสิวอุดตันเนี่ยจะไม่มีนะคะ นะคะ เฮ้ยจมูกดูเนียนขึ้นนะนุ่มขึ้นด้วย นะคะ แล้วคุณวิทย์ขยับมานี่นิดนึงเห็นไหมรอยลิปสติกที่หน้านี่ก็คือเครื่องสำอางเนี่ยเช็ดยังไม่ค่อยออกเลย ก็จะฝังอย่างเงี้ยเห็นไหมนิ้วแพมก็จะติดแดงหน้าแพมคุณวิทย์ก็จะติดแดงเราก็ใช้ตัวนี้ค่ะล้ำลึกยิ่งกว่าลูบไปอย่างนี้ เห็นไหมคะ มันช่วยได้มันช่วยลดสิวเสี้ยนด้วย
อืม
แล้วก็ ลด รอยเครื่องสำอางได้ด้วยนะคะ เนี่ยแล้วหน้าคุณก็จะเนียนนี่ก็คือแบบว่าเช็ดอย่างเดียวไม่พอมันก็บำรุงเห็นไหมคะ เนี่ยลิปสติกเนี่ยติดมาอยู่ตรงนี้
อืม ดี
ดูดิ
ดีนะครับขี้ใครไม่ติดออกมาด้วย
<laughs> งั้นคุณวิทย์หอมแพมใหม่สิแพมจะรู้สึกดีขึ้นไหม
จ้ะมา
เฮ้ยหน้านิ่มขึ้นสิวเสี้ยนหาย
อืมนึกว่า จ้ะ
เอ้ยไม่ต้องมานั่งบีบออกเลยนะ แบบว่าต่อต้านอนุมูลอิสระที่แบบว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับที่ว่าเป็นสิวเสี้ยนอ่ะขยะออกมาหมดเลยนะคะเอาล่ะถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็ไปดูได้นะตอนนี้เนี่ย Skinplants ตัวนี้นะคะกล่องแบบนี้อุ้ยกล่องนี้ นะคะ ตัวนี้เนี่ยยังไม่วางตลาดถ้าใครสนใจจะซื้อหรือว่าใครสนใจจะอะไรเนี่ยก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Skinplants นะคะ SKINPLANT แล้วก็ S นะคะพิมพ์เข้าไปใน Facebook นะคะหรือว่าพิมพ์ใน Google ก็ได้มันก็ขึ้นมาหมดสั่งซื้อทาง
ครับ
inbox ตรงนั้นได้เลยมันง่ายกว่าแล้วก็สะดวกกว่านะคะถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยใครอยากใช้อยากสวยแบบแพมอยากหน้าเนียนแบบคุณวิทย์ก็ลองใช้ดูถ้าเกิดว่าไม่ดีจริงแพมไม่รับรีวิวแน่นอนค่ะแพมต้องลองใช้ก่อนถ้าดีจริงถึงจะมารีวิวนะคะโอเคถ้างั้นเราก็ขอขอบคุณบริษัท Skinplants ด้วยนะคะที่ส่งมาให้เราใช้กันนะคะแล้วก็ขอบคุณด้วยที่แบบว่าคุณวิทย์ รักแพมเสมอ
จ้ะ
รักแพมไหม
แน่นอนจ้ะ
รู้สึกดีไหม
รู้สึกดีมากตอนนี้นะครับแม่ของแพมเนี่ยเขามาถามว่าเมื่อไหร่จะไปสู่ขอแพม ก็เลยบอกแม่ว่าแม่ผมจน สินสอดเนี่ยขอผ่อนได้ไหม ถ้าผ่อนเสร็จปุ๊บเนี่ย แม่ก็บอกว่าโอเคได้จะผ่อนเดือนเท่าไหร่ผ่อนเดือนเท่าไหร่ก็ได้แม่แต่ถ้าเกิดขาดส่งช่วยมายึดลูกสาวคืนไปด้วยนะ
เลวร้ายมากโอเคงั้นไม่พูดแล้วแหมคิดว่าจะหวานเอาละค่ะงั้นก็เราสองคนก็ขอลากันไปเท่านี้นะคะพบกับแพมได้ใหม่นะคะเรื่องความสวยความงามแล้วก็ DIY อะไรหลายๆอย่างในช่อง
ใน
YouTube MadamPam
MadamPam นะครับไม่ใช่หมาดำแพม
หมาดำแพม <laughs> นะคะแล้วก็ Facebook นะคะวิลพัฒน์ศรีสกุลเมคีค่ะเข้าไปติดตามกันได้นะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการกด Subscribe นะคะขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ